หลังจากเกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของไวรัสโควิด สิบเก้า โลกได้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วมากกว่าที่เคย ผู้คนให้ความใส่ใจกับสุขภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงภาวะโลกร้อนที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน อีกทั้งยังถือกำเนิดยุคของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากยิ่งขึ้น แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ จนไปถึงเรื่องที่ยากจะหาคำตอบ เอ ไอ ก็สามารถช่วยเราได้ การเปลี่ยนแปลงต่างๆในวันนี้ล้วนส่งผลให้ทุกคนต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอด รวมถึงธุรกิจอย่างประกันชีวิตและประกันวินาศภัย ที่ต้องบริหารความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในครั้งนี้ นโยบายอย่าง อี เอส จี เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืน และการเข้ามาของ เอ ไอ จะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจ หรือความท้าทายอย่างไรบ้าง เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
จริงๆ ถ้าพูดถึง อี เอส จี อะครับมันอาจจะต้องแบ่งเป็น สาม สาม ด้านนะครับ เพราะว่า E มันคือ environment เนาะ S มันคือ social นะครับ G มันคือ governance นะครับ ในฝั่งประกันวินาศภัยเองอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่าว่าเราทำได้ดีอยู่ใน สอง part นะครับคือ part ที่เป็น social คำว่า social เนี่ยมันหมายถึงบุคคลในสังคมนะครับ แล้วก็บุคลากรในบริษัทด้วยที่เป็นที่เป็นเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ตอบโจทย์สังคมหรือว่าเราเป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยงหนึ่งให้ผู้บริโภคให้สังคมนะครับในหลาย ๆ อุตสาหกรรมในหลาย ๆ ผู้บริโภคนะครับฉะนั้นในด้าน S เนี่ยผมว่าในในมุมของบริษัทประกันภัยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับส่วนในด้าน G ที่เป็น governance การกำกับ พวกนี้เราก็ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเรามีหนึ่งมีหน่วยงานกำกับเราคือคปภนะครับส่วนบริษัทประกันภัยเองก็ต้องมี มีนโยบายที่ดีครับเหมือนอย่างบริษัทวิริยะเองก็มีนโยบายว่าความเป็นธรรมคือนโยบายเนาะพวกนี้มันคือลักษณะการ governance ที่ดีนะครับทำยังไงให้มันเป็น มี มีคุณธรรมถูกต้องตามจริยธรรมพวกนี้นะครับ ซึ่งสองส่วนนี้คิดคิดว่าทำได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ประกันภัยเองอาจจะต้องพัฒนาเพื่อไปสู่หลัก อี เอส จี ให้ดีขึ้นคือด้าน environment นะครับเรายังเรายังสื่อตรงนี้ออกไปได้ไม่ดีมากนัก หรือว่ายังหาอะไรที่เป็น รูปธรรมได้น้อยนะครับ แต่ว่าอาจจะอยากจะยกตัวอย่างเช่น การที่เราเปลี่ยนพยายามกำลังพยายามผลักดันนะครับ เปลี่ยนแปลงกรมธรรม์ประกันภัยปัจจุบันที่เราส่งเป็นจดหมายให้ลูกค้าเนี่ยเราพยายามผลักดันให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น มัน save environment ไหมมัน save นะ แต่เราไม่ได้สื่อออกไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราไม่ได้ต้องส่งคนออกไปเนี่ย มันไม่ได้สร้างมลพิษออกมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เราขับไป เรามีการประหยัดน้ำมัน เรามีการประหยัดต้นทุนอะไรต่างๆ พวกนี้ต่อสังคมมากขึ้นในด้าน environment นะครับ ซึ่งจริงพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าอนาคต บริษัทประกันภัยเองก็ต้องต้องผลักดันให้เข้าสู่ สู่หลักการ อี เอส จี ให้มากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
เรื่องของ อี เอส จี ของ Prudential Group ก่อนเลยนะครับ Prudential Group เนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่อง อี เอส จี มากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ sustainability นะครับในการที่จะทำให้ โลกใบนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่น่าอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เราตั้งเป้าหมายกันเอาไว้เนี่ยว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะลดตัว วาคี Score เนี่ยให้ได้ลงมาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ Zero Carbon Footprint นะครับภายในปี สองพันห้าสิบ เราต้องเป็นศูนย์ให้ได้ นั่นหมายว่ากิจการที่ Prudential ทำเนี่ยต้องไม่มีการที่จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ตรงนี้คือ สอง เรื่องสำคัญที่ในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่อีกตัวหนึ่งที่เราต้องเอาความแข็งแกร่งของเราเนี่ยมาดูแลสังคมให้ดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่เราจะช่วยเหลือในการเข้าถึงเรื่องของการประกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของ Prudential เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะทำให้ประกันของ Prudential เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคนที่มีเงินนะครับ แต่ต้องเป็นทุกกลุ่มเลยว่าเราจะเป็นผู้ที่จะร่วมดูแลปกป้องชีวิตของเขา สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเขานะครับ ตัวหนึ่งที่เราทำเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการที่เรามีโครงการเรื่อง Give the Future ซึ่งถือว่าเป็น flagship ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ ของเรานะครับ ซึ่ง Give the Future เนี่ย เราอยากจะบอกว่าเป็นการระดมความเข้มแข็งจากลูกค้าของเราที่มีกำลังในการซื้อกรมธรรม์ทุกๆ ครั้งที่ลูกค้าซื้อกรมธรรม์จากเราเนี่ยเราจะมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุอีกหนึ่งชีวิตนะครับให้กับลูกจ้างนะครับชั่วคราวของรัฐหรือลูกจ้างของรัฐที่สวัสดิการต่ำรายได้ต่ำทำไมเราเจาะจงคนเหล่านี้อย่างเช่น ยกตัวอย่างก็คือที่กรุงเทพมหานครที่เรามีความร่วมมือใหญ่ที่สุดเนี่ยเพราะคนเหล่านี้คือคนที่ไปกวาดถนน ไปเก็บขยะ ไปขุดลอกคลอง ไปทาสีบนถนนนะครับ พวกเขาคือคนที่ทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่ทำให้เมืองของเราน่าอยู่นะครับแต่คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยถือว่าด้อยกว่าคนในสังคมโดยส่วนใหญ่นะครับนั้นเราอยากจะมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งเหล่านี้นะครับฉะนั้นเนี่ยปณิธานของ Prudential เนี่ย จะช่วยผลักดันทำให้สังคมนะครับโดยทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และในเรื่องของเรื่อง financial strength ในเรื่องของความคุ้มครองต่างๆเนี่ยการเข้าถึงทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ในตัว เอ ไอ ที่เข้ามาใช้กับ ตัวบริษัทประกันภัยเองนะครับ เอ่ออาจจะขอยกตัวอย่างสิ่งที่ที่ Public แล้วแล้วกันนะบางอ่านผมอาจจะยังพูดไม่ได้นะครับ เอออย่างเช่น เทคโนโลยีที่ผมพูดเมื่อกี้ครับว่าการเราใช้ระบบการตรวจ สภาพรถด้วย V Inspection นะครับซึ่งจริงๆใน V Inspection เองมันมีการแฝงเทคโนโลยี เอ ไอ ในการตรวจสอบรูปภาพไว้อยู่แล้วเบื้องต้นนะครับ เอ ไอ ตัวนี้จะเรียนรู้จากรูปภาพทำให้ประเมินความเสียหายของรถยนต์เนี่ย บาดแผลเบื้องต้นได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องอาศัยความชำนาญของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับว่าเอ้ยตรงนี้เกิดแผลครูดแผลเบียดแผลบุบลักษณะนี้เพื่อ remark ไปในกรมธรรม์นะครับแต่ว่า V Inspection เองเนี่ย เนื่องจากเป็น เอ ไอ เนาะยิ่งมีรูปเข้ามาในระบบมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อแผลลักษณะนี้เรียกครูดแผลลักษณะนี้เรียกบุบแผลลักษณะนี้จะต้อง remark เข้าไปในกรมธรรม์นะครับถามเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ เอ ไอ ที่เข้ามาเริ่มมีบทบาทใน มุมของการรับประกันภัย ถามว่า เอ ไอ ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ คือ ผมจะบอกว่าปกติลักษณะการ fraud ประกันภัยเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ซ้ำๆที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างฉาก เพื่อมาเบิกสินไหม
ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่ครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันเองมันต้องใช้ประสบการณ์คนเข้าไปดูเคสว่าเออเคสลักษณะนี้คือเข้าข่ายว่าจะ fraud อ่าแล้วเราก็กรองออกมาเพื่อไปตรวจสอบให้ละเอียด
อืม คือมีความตั้งใจเลยแหละ
ใช่ครับ ตั้งใจจัดฉากพวกนี้ครับ
ฉ้อฉลเลยแหละ
ฉ้อฉลประกันภัยใช่ครับ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีระบบ
อืม
เอ ไอ ที่เข้ามาจับ พฤติกรรมพวกนี้มากขึ้น แล้วเป็นการสกรีนเบื้องต้นให้คนนะครับว่าเอ้ยเคสเนี้ยคุณต้องดูแลมันเป็นเคสสีเหลืองนะ
มันไม่ปกติ
อ่ามันไม่ปกติ แต่ถ้ามันเป็นเคสสีเขียวก็เป็นปกติสามารถปล่อยผ่านได้
อืม
พวกนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่
อืม
เอ ไอ เข้ามาช่วยเรา
จริงๆต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ยเอ่อเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากเลย เพราะวันนี้ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการที่จะทำให้การทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จุดแรกที่ใช้งานก่อนเลยก็คือจุดที่เป็นเรื่องภายในองค์กรนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการที่ ในอดีตเนี่ยเราต้องใช้คนมานั่งอ่านเรื่อง ข้อมูลในการจัดการเรื่องของการเคลมว่าเคลมอันนี้ควรจะจ่ายเท่าไหร่เหมาะสมไม่เหมาะสมข้อมูลครบหรือไม่ครบ วันนี้เราใช้ เอ ไอ มาช่วยในการบริหารจัดการเคลม อันที่สองเนี่ยเราใช้ เอ ไอ มาเรื่องในการบริหารจัดการเอกสารนะครับ ในอดีตเวลาเราสแกนเอกสารเนี่ยบางครั้งเอกสารไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ใน format ที่พร้อมที่จะอ่าน เราก็ต้องใช้คนเนี่ยมานั่งอ่านเอกสารแล้วก็คีย์หรือสแกนเอาข้อมูลเข้าไป หรือหรือเทคโนโลยีที่เรียกว่า โอ ซี อาร์ ซึ่งมันมีอยู่แล้วมามาเป็น สิบ ปีแล้วเรื่องของ โอ ซี อาร์ คือการที่ สแกนเอกสารแล้ว capture ตัว Data เนี่ยออกจากเอกสารนะครับแต่บางครั้งเนี่ย format มันไม่เข้าที่นะครับเราก็ต้องใช้คนมาเป็นคนที่จะ fill data เหล่านั้น แต่วันนี้เราใช้ เอ ไอ มา อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราเอา เอ ไอ เนี่ยมาทำให้การ fill data เหล่านั้นเนี่ยใช้ เอ ไอ เป็นคนพิจารณา image เหล่านั้น แล้วทำให้เกิดการการ fill data ในส่วนที่มันขาดหายไปหรือส่วนที่มัน ambiguous ซึ่งบางทีคนต้องช่วยในการเดาว่าข้อมูลที่เอาเข้ามานั้นนะมันเป็นข้อมูลอะไร แต่ว่าเราก็ยังมี เอ ไอ Research Lab ที่เราจะพยายามคิดค้นว่าเราเอา เอ ไอ เนี่ยไปใช้กับธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำอย่างไรที่ เอ ไอ จะเข้าไปดูแลลูกค้าของเรานะครับหรือ เอ ไอ ไปช่วยทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการประกันณ จุดจำหน่าย ว่าทำอย่างไร เอ ไอ จะมีส่วนช่วยในการทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความเข้าใจตัวกรมธรรม์ของตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือข้อเสนอนะครับที่มีเรื่องอะไรต่างๆ ที่จะทำให้ตัวกรมธรรม์นี้เหมาะกับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น โดยใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นตัว ช่วยทำให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายยิ่งขึ้นครับ
ต้องเรียนให้เข้าใจเบื้องต้นว่ามันมีงานบางลักษณะที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ บางงานงานบางลักษณะ เอ ไอ เข้ามาช่วยไม่ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่น งานด้าน Marketing ด้านการพบปะคนนะครับที่เป็น face to face เหล่านี้ เอ ไอ ช่วยไม่ได้ มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของบุคคลนะครับมันเป็นเรื่องการ service ลูกค้านะครับมันเป็นเรื่องของ touching นะครับพวกนี้ เอ ไอ ช่วยเราไม่ได้ ฉะนั้น ส่วนงานที่จะต้องลดอัตรากำลังคนลง เนื่องจาก เรียกว่ายังไงเรื่องเนื่องจากว่ามี เอ ไอ มา interrupt มันนะครับ
ค่ะ
เราต้องให้พนักงานเหล่านั้น reskill ใหม่นะครับคือไปในส่วนงานที่คุณ reskill ได้เนาะ
คุณต้อง reskill ตัวคุณเองแล้วล่ะ
อ่าใช่ครับต้องไป reskill ใหม่พอ re เสร็จเนี่ยคุณก็ต้องไป support ส่วนที่ เอ ไอ ทำงานไม่ได้นะครับอย่างเช่นการให้ service คนที่ต้องพบหน้านะครับเอ่อการที่เป็นการตลาดที่ต้องไปพบลูกค้านะครับการที่เราต้องให้บริการคู่ค้าให้บริการตัวแทน พวกนี้เราก็ต้อง reskill พนักงานเราให้เหมาะสมต่อไปครับใช่ครับพี่นั่นก็จะเป็นเป็นแนวทางทางด้านเอ่อ เอช อาร์ ที่ได้มีคุยกันไว้เบื้องต้นนะครับว่าถ้ามันมี เอ ไอ เข้ามา disrupt จริงๆเราก็คงต้อง ให้พนักงานเรา reskill ในบางส่วนงานอยู่
โดยสรุปแล้ว การให้ความสำคัญกับเรื่อง อี เอส จี ช่วยสร้างความไว้วางใจให้กับนักลงทุน คู่ค้า และลูกค้า รวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทางธุรกิจที่ยั่งยืน ลดความเสี่ยงทางด้านกฎหมาย และความเสี่ยงด้านธุรกิจ รวมถึงสร้างสัมพันธภาพที่แข็งแกร่งขององค์กร ดังนั้น การปฏิบัติตามหลัก อี เอส จี ไม่ใช่เพียงแค่เทรนด์หรือสิ่งที่ผ่านไป แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการสร้างคุณค่าและสร้างความไว้วางใจให้กับผู้มีส่วนได้เสียในองค์กร ในขณะเดียวกัน เมื่อธุรกิจประกันภัยนำ เอ ไอ มาปรับใช้ ย่อมมีส่วนสำคัญที่เปลี่ยนแปลง เช่นการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เอาประกันภัย รวมถึงตัวธุรกิจเองก็สามารถลดต้นทุนการดำเนินงาน เพื่อผลกำไรที่เพิ่มขึ้นตามเป้าหมายได้ การดำเนินงานภายใต้หลัก อี เอส จี และการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้นั้น คือการ balance ทั้ง สาม ฝ่าย ลูกค้า คู่ค้า และผู้ถือหุ้น เพื่อทำให้องค์กรเกิดความยั่งยืนอย่างมั่นคง เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้หากบริษัทใดไม่นำทั้งสองเรื่องนี้มาใช้ อาจจะตกขบวนของสายป่านอุตสาหกรรมก็เป็นได้